สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกรายการค้าของวันที่ ยี่สิบ มกรานะคะ จากโจทย์รับคืนกล้องจุลทรรศน์กระบอกตาคู่จำนวนหนึ่งเครื่อง จากบริษัทสีมาเทคโนโลยีจำกัด อ้างถึงใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ขาย เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ มาที่โปรแกรมนะคะ เราจะเข้าไปทำงานที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ คลิก Workflow ค่ะ คลิกใบลดหนี้สินค้า เอส ซี เอส เอ็ม ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือก หนึ่งจุดห้า ใบลดหนี้ขายเชื่อนะคะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ คลิกปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงผู้จัดทำจะให้โปรแกรมเป็นผู้ running ให้นะคะ วันที่เอกสารจะเป็นวันที่ ยี่สิบ ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ รหัสลูกค้านะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ ลูกค้าที่เราต้องการนะคะ คือ ซี ศูนย์สาม บริษัทสีมาเทคโนโลยีจำกัดค่ะ เมื่อเราเจอลูกค้าที่เราต้องการแล้ว เราคลิกปุ่มเลือกค่ะ โปรแกรมจะแจ้งว่ายอดหนี้ของบริษัทสีมาณขณะนี้เท่ากับ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบ บาท คลิกปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมจะแจ้งอีกว่าใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษี คลิกปุ่ม Yes ค่ะ มาตรงช่องค้นเอกสารอ้างอิงนะคะ เปลี่ยนจาก N เป็น Y ค่ะ เลขที่ภายในนะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ รายการ Invoice ที่เราต้องการนะคะ คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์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 สอง ค่ะ เมื่อเราเจอรายการ Invoice ที่เราต้องการแล้ว คลิกปุ่มเลือกค่ะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมจะขึ้นมาแจ้งว่าต้องการลดจำนวนหรือไม่ ในที่นี้เราต้องการลดค่ะ เราคลิกปุ่ม Yes ค่ะ มาตรงรายการสินค้านะคะ เราได้รับคืนกล้องจุลทรรศน์กระบอกตาคู่จำนวน หนึ่ง เครื่องนะคะ ตรงคอลัมน์จำนวน เราจะใส่เป็น ศูนย์ ค่ะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ คลิก เมื่อตรวจสอบข้อมูลครบถ้วนแล้ว กดปุ่ม เอฟ สิบ บันทึกค่ะ โปรแกรมจะลงบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ เมื่อตรวจสอบการลงบัญชีถูกต้องครบถ้วนแล้ว กดปุ่ม เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ในที่นี้เราไม่ต้องการพิมพ์นะคะ คลิกปุ่ม No ค่ะ เราจะไม่บันทึกรายการค้าต่อนะคะ เราคลิกปุ่ม Exit ออกค่ะ คลิกปุ่ม Yes ค่ะ คลิกปุ่ม Exit ออกอีกครั้งค่ะ คลิกปุ่ม Cancel ค่ะ ค่ะ สำหรับรายการค้าวันที่ ยี่สิบ มกรานะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ